ดีค่ะ ยายแมวตุ้มจิ้มน้ำจุบเคยนะคะ ไม่ใส่ส้ม นี่ใส่ดีปลีเขียวมันหอม แล้วก็ใส่น้ำตาล หัวเทียม แล้วก็เคยนะคะ ชูรสอีก แล้วก็จิ้มแค่นี้ เดี๋ยวยายแมวผัดเลือดหมูนะคะ กับพริกไทย
ไม่ต้อง
แล้วก็ต้มจืดปูจุบหรือว่าฟองเต้าหู้นะคะ แค่นี้ก็หรอยแล้ว จุ่มถั่วจุ่มแตง ซดน้ำแกงจืด บ้านยายแมวเรียกน้ำจุบเคยนะคะ ไม่ใส่ส้ม แต่ต้องใช้ดีปลีเขียว เพราะดีปลีเขียวมันหอม จุ่มถั่วอะไรหรอย เดี๋ยวผัดเลือดหมู ยายแมวกำลังแกงจืดอยู่นะคะ ทำไม่ค่อยมากว่าง โยยของกินสองคน นี่ถ้าได้จิ้มในครก โอ้ หรอยเหลือไปแล้ว อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจุบเคย ไม่ใส่ส้มนะคะ แค่นี้เอง นี่ยายแมวต้มปูจุบกับดูกหมูนะคะ ดูกอ่อน แล้วก็ใส่เห็ดหอม เห็ดหอมสูนไม่ได้ แต่เดี๋ยวโรยต้นหอม ไม้ผักชี ยายแมวใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็หัวเทียม หอมหรอย น่าซด ต้องกินกับต้มจืดพันนี้หรอย ใส่ถาดข้าว น้องถาดข้าว เดี๋ยวยายแมวผัดเลือดหมูก่อนนะคะ ไอ้นี่ส่วนของแกงจืด ต้มน้ำไฟอ่อนๆ ไม่แคบ น้ำออกมาสวย ขาวสวยด้วย นี่ดาวสีแดงเพราะเห็ดหอม เดี๋ยวโรยต้นหอมหน่อยๆ นี่ต้นหอมนะคะ ยายแมวใส่ในผัดเลือดหมู เดี๋ยวยายแมวจะผัดเลือดหมูก่อนนะคะ ย้ายไปอีกเตาหนึ่ง กับข้าวบานๆ แค่นี้ก็หรอยแล้วนะคะ ถึงไม่ใช่ภัตตาคารก็ใช้ได้ พอใส่ใจนะคะ เสียดายวันนี้พี่สาวไม่ได้ซื้อหัวไชเท้ามาให้ ไม่ได้ใส่ ก็ใส่แค่ปูจุก มันยายแมวเรียกฟองเต้าหู้นะคะ เรียกปูจุก แล้วก็ใส่เห็ดหอม ลูกหมู กำลังเดือดนะคะ ชิมได้ หรอยไหม อร่อย ต้องกินสดร้อนๆ ผัดเลือดหมูก็เหมือนกันนะคะ ต้องกินร้อนๆ ต่อหรอย ยายแมวใส่ฝาเขียวอีกนิด เดี๋ยวยายแมวย้ายไปเตาอีกเตานึงนะคะ อันนี้ยายแมวผัดเลือดหมูก่อน ยายแมวผัดเลือดหมูนะคะ ใส่หัวเทียมก่อน เลือดหมูหลานก็ลวกเองนะคะ ก็เอามาฝากมา กินร้อนๆ นะคะ ใส่ฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำมันหอยนะคะ ลงรูเท้าเลย แมวจักหลุดทั้งจุก น้ำมันหอย น้ำตาล ชูรสอีก ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยที่ต้นน้องสาวเขาเอามาให้ แล้วแมวใส่น้ำปลานิดนะคะ อร่อย โอเคแล้ว เดี๋ยวแมวใส่ต้นหอมผักชีนะคะใส่ต้นหอมกับพริกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดเลือดหมูพริกไทยดำ หรอยพี่น้องเอ้ย นานๆ กินที หอมพริกไทย อ๋อ เสร็จนะคะ เดี๋ยวแมวปิดแก๊ส อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืดฟองเต้าหู้หรือว่าโปจุกนะคะ กับดูกหมู ดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอม ผัดเลือดหมูพริกไทย แล้วก็น้ำชุบเคยยายแมวนะคะ จุ่มถั่วจุ่มแตงหรอย แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ หอมหรอยน้ำชุบเคย เคยหรอยก็กินหรอยนะคะ จุ่มแตง
ไปเก็บ
ผัดเลือดหมูต้องกินร้อนๆ นะคะ หรอย ใครกินข้าวบ้านยายแมวก็มาได้เลย ยายแมวพร้อม